สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวหมูทอดนะคะ ข้าวหมูทอด หมูนี่เราหมักอันนี้2จานนะคะ2จาน หมูนี่เราหมักด้วย น้ำมันหอยฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน แป้ง ทอดกรอบ ใส่ลงไปในนี้1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน น้ำตาลทรายนิดหน่อย นิดเดียวนะคะ เกือบช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย ตั้งน้ำมันให้ร้อน น้ำมันร้อนแล้ว เอาแป้ง1ช้อนชาค่ะโรยน้ำมันไป1กันติดกระทะ2ความสวยงามของหมูนะคะ ให้มันออกสีสวยๆสีเหลือง สีน้ำตาลนิดหน่อย ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เกลี่ยนะคะให้มันออกเป็นชิ้นๆอย่าให้มันติดกัน หมูเนี่ยหมักไว้สัก15นาทีก่อนนะคะให้มันเข้าเครื่องก่อนแล้วค่อยเอามาทอด ก่อนจะทอดใส่แป้งทอดกรอบลงไป ทำ2ที่ค่ะแล้วก็เตรียมข้าวไว้ เคียงด้วยแตงกวานะคะเคียงด้วยแตงกวา ข้าวหมูทอดค่ะ ง่ายสะดวกค่ะ รวดเร็วทันใจ มีพริกน้ำปลาหรือจะซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ วางที่โต๊ะอาหาร เมนูง่ายๆ ใช้เวลาไม่มาก ไม่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าเด็กๆไม่ชอบค่ะ ใช้กระชอนตักขึ้นค่ะ เอาแค่สีเหลืองสวยงามนะคะ ปิดไฟค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดจานนะคะ จัดจาน แล้วก็ให้พอดีกันนะคะ จัดจานเลย สวยงาม เพื่อความเจริญอาหาร หน้าตาก็มีส่วนนะคะ หน้าตาของอาหาร กินกับแตงกวา นี่ค่ะ ง่ายๆ สไตล์แม่เนียมค่ะ ข้าวหมูทอด ทำง่ายนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์สำหรับเด็กๆค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ